บรรลุอภิญญาหก นอกเหนือจากการสำเร็จในฌานทั้งสี่ อันเรียกว่าจตุตถฌานแล้ว คุณแม่บุญเรือนได้เพียรพยายามฝึกจิตและสมาธิอย่างแรงกล้า ทั้งได้ประกอบการบุญเป็นอานิสงส์แห่งชีวิตอย่างสูงส่ง จนกล่าวได้ว่าท่านสำเร็จในความรอบรู้อภิญญาหก อันเป็นคติประการสำคัญในพระพุทธศาสนาดังกล่าวคือ 1. อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้ 2. ทิพโสตหูทิพย์ 3. เจโตปริยญาณ รู้จักกำหนดใจของผู้อื่น 4. บุพเพนิวาสานุสติ ระลึกชาติได้ 5. ทิพจักษุ ตาทิพย์ 6. อาสวัคยญาณ รู้จักทำอาสวะให้สิ้น การบรรลุอภิญญาหกดังกล่าวแล้ว ไม่เป็นที่ยืนยันว่าได้พร้อมกับจตุตถฌานหรือไม่ แต่เป็นที่เชื่อกันว่าคงเป็นระยะเวลาใกล้ๆกัน เพราะฌานเป็นเพียงบันไดขั้นต้นที่จะก้าวล่วงไปสู่อภิญญาหกเท่านั้น ความสำเร็จในอภิญญาดังกล่าว ยังผลให้ท่านสามารถกระทำสิ่งที่เราอาจถือว่าลัทธิโยคีนั่นเอง ฌานดังกล่าวนั้นจัดเป็น4ชั้น เรียกตามลำดับฌานที่มีลักษณะประณีตยิ่งขึ้นดังนี้ ปฐมฌาน หมายถึง ฌานขั้นแรกมีองค์5คือ ยังมีตรึก ซึ่งเรียกว่าวิตก และมีตรอง เรียกว่าวิจาร เหมือนอารมณ์แห่งจิตของคนสามัญ ซ้ำยังมีปิติ คือความอิ่มใจ มีความสุข คือความสบายใจ เกิดความวิเวก คือความเงียบสงบ ประกอบด้วยจิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งลงไปได้ ซึ่งเรียกว่าเอกัคคตา ทุติยฌาน หมายถึง ฌานชั้นสอง ซึ่งละวิตกและวิจารในปฐมฌานเสียได้ คงเหลือแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิกับเอกัคคตา ตติยฌาน เป็นฌานชั้นสาม คงเหลือแต่องค์สอง คือละปิติเสียได้ คงมีแต่สุขและเอกัคคตา จตุตถฌาน เป็นฌานสำคัญชั้นสี่ มีองค์สองคือละสุขเสียได้ กลายเป็นอุเบกขา คือ วางเฉย คู่กับเอกัคคตาฌานสี่ จัดเป็นรูปสมาบัติ มีรูปธรรมเป็นอารมณ์ สงเคราะห์เข้าไปในรูปาวจรภูมิ ฌานทั้งสี่ดังกล่าวนี้ ที่เชื่อกันว่าคุณแม่บุญเรือนตงบุญเติม ได้บำเพ็ญเพียรฝึกปฏิบัติจนสำเร็จ บรรลุฌานอันวิเศษทั้งสี่ประการดังกล่าวแล้ว และด้วยเหตุที่ปรากฏต่อมาว่า คุณแม่บุญเรือนเชี่ยวชาญในการวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถอาจจะเข้าวิปัสสนาเมื่อใดก็ได้ และไม่จำต้องยึดสิ่งมีรูปเป็นอารมณ์ ทั้งอาจเข้าวิปัสสนาโดยลืมตาก็ได้ โดยเร็วพลัน ด้วยเหตุนี้ทางด้านอรูปฌานก็เชื่อว่าท่านสันทัดและบรรลุโดยลักษณะเดียวกัน เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติได้หลายประการ แต่ทุกประการต้องกระทำด้วยความมุ่งหมายที่ดีและซื่อตรง ดังที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่า Honesty of Purpose ซึ่งต้องเผื่อแผ่ประโยชน์สุขไปสู่ผู้อื่นหรือชาวโลกที่เลื่อมใสศรัทธาด้วย อาจจะด้วยเหตุผลนี้เป็นหลักสำคัญในทางพระพุทธศาสนา จึงยังผลให้คุณแม่บุญเรือนได้เป็นหัวหน้า หรือผู้นำในงานบุญสำคัญในระยะหลังตลอดมา และเพื่อจะให้เกิดพลังทางใจ ทำสิ่งพึงประสงค์ได้ ต้องกระทำด้วยการอธิษฐาน ด้วยเหตุนี้ การที่คุณแม่บุญเรือนจะทำสิ่งใดเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้ใดท่านใด ท่านจึงใช้การอธิษฐานโดยตลอด ซึ่งเรื่องอธิษฐานที่ว่านี้ก็เป็นหลักในการบรรลุความสำเร็จเรื่องฌานและอภิญญาหก ตามคติในพระพุทธศาสนานั่นเอง